โอ้ครับพี่น้อง รุ่นครับหลังนี้ มีอาการนะครับ ครับเบ็ดมีอาการอีกแล้วเนี่ย
โอ้นก
<laughs> ว่าอายุยังจุบจับจุบจับ ใส่เขียดถึกใส่เบ็ดปลาถึกนกนะครับผม
ไปน้ากู
โอ้ยนกไก่นา หลังนี้มีอาการนะ
โอ้ยตัวกัด
ไปเบิ่งก่อน ตัวปลาครับ
ยังไง
ถึงงูครับพี่น้อง ครับมีอาการนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบ่าวแบงค์ไทยบ้านอบตนะครับผม แล้วก็พญาแป้นนะครับ
สวัสดีครับ
คู่หูสีขาครับผมมาตรงเร่งครับ
ครับผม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 
คลิปใดคลิปนั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม
นั่งรอครับนั่งดิ
ก็จะมาใส่เบ็ดปลาช่อนนะครับ มองใส่พวกอึดครับ แต่ว่าหันอึดเงี้ยนะครับผมหาเงี้ยยากครับแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกแน่ก็ นี่ครับ เหยื่อก็จะเป็นอันคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเขียดโม่นะครับผม
เจ็ดกี่คุย
เขียดขี้คุย
ลองเจ็ดกี่คุยกัน
อ่าเป็นเหยื่อเขียดโม่นะครับคลิปนี้เพราะว่า
ไอเบ็ดมาใหม่
หาแมงอีซ้อนกับบ่ได้เนาะ แมงกับบ่ออก ไอ้เงี้ยหัวกับหาบ่ได้นะครับผม
ไปซื้อทั่วอำเภอพะยากรด
ก็ <laughs> ก็เลยลองเป็นนี่นะครับเขียดอีโม่พอดีช่วงนี้ฝนตกเนาะก็เลยหาไต่ได้อยู่ครับ โอเคครับผม สถานที่ใส่นะครับก็จะเป็นนี่ครับ
ฟัง
หนองสะเม็นนะครับผม
ฟังนี่ น้องสเมียน ฟังนี่สั่งแห
ฝั่งขวามือ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นสางแขนะครับผมสถานที่ใส่นะครับผม
แต่ว่าข้างหน้าไปเลยจอก จอกไป
จอกเนี้ยหลายโพดดี
แอน
ครับก็มันก็อยู่ติดกับอันลำสะเทศ
น้ำจะแถบมันอ้วยหุ่นเดียว
นะครับผมฟังนี่ครับด้านหลังเขานี่ครับก็จะเป็นฟังสะเทศนะครับลำสะเทศ
ไปมาตัก
หลังคูนถนนนี่ไปครับเป็นฝายนะครับผมลำสะเทศ
เบ็ดกันนี่แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวยังไงไปรอรับชมกันเลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปรอรุ่นกันนะครับ ไป จมได้เลย เหยื่อมันจม ฮะ ย่างไปได้บ่
ว่ามีคนมาใส่เบ็ด
นี่ห้อยคนมาใส่บ่ ไปรถน้ำมันนี่ก็ได้ดอก ปานขึ้นมาอยู่ละ มันหมานครับ ตัวเล็ก อุ้ย หายังวะ หาหนูบ้างน่ะ ครับก็ใส่ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปล้อรุ่นรับชมนะครับผมตอนยามนะครับ ครับผมสองทุ่มครึ่งนะครับถึงเวลายามเบ็ดนะฮะ
ไม่อยู่
เป็นไร
อืม
โอ้ยเบ็ดมีอาการหลังแรกเอาเลยครับผม
ขนาดสองสองดวงเอาไว้อยู่
เมื่อกี้เคยเห็นไอ้ ปลาตอง มันร้อยพันตาแดงๆนี่
ไม่ได้
เปลี่ยนเหยื่อกัน
ใส่ซ้อนวะ ใส่ซ้อนเนาะ
อืม พอดีได้อีซ้อนมาหน่อยหนึ่งนะครับผม เอามาแทน เขียด ครับผมเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปนะครับ ครับหลังนี้มีอาการนะครับผมถือปลาอย่างน่ะ ถือปลากระโสมตัวน่ะ <laughs> ปลากระโสมกินเบ็ด เห็นวะ
เนี่ยโอ้
โอ้ย
ตัวปลาบน
ถือปลากระโสมปลดรถ
ปล่อยตัว
อืมปลดปล่อยมันไป
ก็ได้ดุน
ตัวปลาครับ
เฮ้ย
ปลากระโสมนะครับผม โอ้ครับพี่น้อง รุ่นครับหลังนี้ มีอาการนะครับ เบ็ดดึบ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 อยู่ โอ้ยแมงอย่างมาหลายเถอะมีอาการหลังนี่
ปลาดุกดุก ตัวปลาดุก
ปลาดุกนะครับผม คือกินเขียดว่ะปลาดุก
ออกเลย
ขึ้นมาขึ้นมา ครับผมเต็มนึงนะครับปลาดุก โอ้ปลาดุกใหญ่ครับผม
อ๋อ
เต็มนึงนะครับ สุดยอดเลยครับผมสุดยอดสุดยอด
ติดล้างล้างล้าง
ผมเปลี่ยนเหยื่อใส่ไหมนะครับ บ่ยังไม่ตายดอกหลังนี้ยังอยู่คือเก่านะครับเหยื่อ บ่หลังนี้ยังอยู่คือเก่า ยังบ่หล่อน <laughs> มันขึ้นมาง้อยทั้งกันต้นไหลแต่เด้อ โอ้ย ลงไปแช่น้ำก่อน เนี่ย ครับเบื้องหลังต่อไปครับผม หลังนี้ยังบ่หล่อนนะครับ เป็นไง มีอาการบ่ เหมือนเดิมจ้ะ มีอาการบ่หลังเนี่ย รุดดิ
อืม
เขียดตาย
กินเขียด ตีก็ใส่แตก
โอ้ปลาช่อนตี สภาพครับ ใส่แตกเลย ครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกันเนาะ
เป็นไงที่ซ้อน
อ่ะเหยื่อจีซอน ครับเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับผม หลังนี้ยังคือเก่านะครับ หึ เบื้องครับพี่น้อง
อ๋อลูกปลาเขียงปลาตัวนี้
เออเทียงปลา ลูกปลายังไง
ลูกปลาคอ
ลูกปลาคอเลย ครับ เยอะเลย ใหญ่มองวะ เทียงปลานะครับ
ไม่ง่ายหรอ ไม่ดูกัน
นี่ครับ
ไม่ดูจ้ะ
ปลาตี
ตี
โอ้
ตายแล้ว
หลุดนะครับนะ
ไม่ต้อง
เขียดข้างอยู่ถึง
เจ็บนะ
เปลี่ยนเยอะกัน
เจ็บเจ้าเหนียวไปเลย
หลุดนะครับหลังนี่
ขนาดสองดวงมันจะอยู่ติด
โอ้ ลงเบ็ดสองดวงแล้วเอาไปอยู่จ้ะ เปลี่ยนเยอะเอา ได้หอนบักหอยนี่
นั่นแหละใช่นั่น
ครับเบ็ดมีอาการอีกแล้วเนี่ย
โอ้นก โอ้
<laughs> ว่าอายุยังจุบจับจุบจับ ใส่เขียดถึกใส่เบ็ดปลาถึกนกนะครับผม
หวานนี่ใส่น้ากู
โอ้ยนกไก่นา
โอ้
ครับพี่น้องเบิ่งครับ ใส่เบ็ดปลาคอถึกหอดนกนี่เนี่ย
กินเขียดไหม
มันกินเขียดโม่นะครับ
โอ้ ดูมันสิ
โอ้ แม่นหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกาะเกาะเกาะ เกาะปีก
ใส่เบ็ดถึกนก ก็ปีกมันสิ
อ้วน
ปล่อยมันบ่
อ้วนเลยวะ
หึ ปล่อยมันซะ
ไปบ้าน
นี่เกี่ยวไปอยู่
ฮะ ไปไป
ปล่อยมันรอด
ไป
อืม
ไปนะ
อืม
ไป
ไปไป หลังนี้มีอาการนะ
โอ้มันมีตัวปลา
ไปเบิ่งก่อน ตัวปลาครับ
ยังไงครับ
ขึ้นได้ปะ จับจับปลาก่อน
ดวงไหน เก็บสองดวงพอโอ้เสียวกันเลย ดวงเก็บเก็บดวงเดียว
จับเลย
ขอตา
บอขึ้นไปก่อน
นี่
เย็นเยอะก่อน แต้มสองนะครับ ถือไป
งูกัน
ถืองูดิ โอ้ใส่ยีซ้อนไป ถืองูครับพี่น้อง
ไป นะครับ เออเออเออ อยู่ต้องดวงกัน ระวังงานนะ
เปลี่ยนยา
ก็นั่น ถือก็แบ่ง
อืม ถือครับแต้มสามนะครับ เต็มสามปลาช่อนนะครับผม
อย่างที่สามถือเบ็ดข้างหลังเบ็ดสองหลังตัวนี้
เอา
ถือ ถือดวงทางนี่ ดวงเสียบเงี้ยบ่ถือ แต้มสามนะครับ
ครับตอนนี้ยังคือเก่าครับ เบ็ดก็หลังสุดท้ายนะครับ เบิดแล้ว ครับสรุป ผลนะครับผม ก็ มายามเบ็ดนะครับ ถือปลาสามตัวนะครับ ปลาดุกครับตัวใหญ่เติบครับตัวนี้แล้วก็ปลาช่อนนะครับสองตัว แต่ว่า หันถือนกอย่างก็นกไก่นาบ่
นกไก่นาตัวหนึ่งปล่อย
นกไก่นาตัวหนึ่งเนาะปล่อยมันนะครับผมบ่เอาเนาะครับ เขามาใส่เบ็ดปลาเอาปลานะครับผมก็เลยปล่อยนกไปนะครับ เบ็ดกอปีกมันครับมันมากินเหยื่อเขียดเขานะครับผม ครับผมโอเคครับคืนนี้ก็ สามตัวก็สามแต้มก็ถือว่าโอเคครับ
สามแต้ม สองช่อนสองช่อนดุกหนึ่ง
เดี๋ยวไปรุ่นกันอีกที่ครับผมพรุ่งนี้เช้านะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับผม ก็มายามเบ็ดกู้เบ็ดนะครับ เบื้องหลังนี่ทรงมีอาการนะครับ ดึบดึบดึบอยู่ เดี๋ยวมาดูกันครับ ปลาดุกปลาดุกนะครับผมหลังนี้ถือ
โอ้
ดุบดับดุบดับอยู่
โอ้มาด้วยคนเอ้ย โอ้ตัวปลาดุก ตัวปลาดุก เช้านี้แต้มหนึ่งนะครับ โอ้ยแม่ตัวปลาดุก อ๋อ
กำลังมาใส่กำลังงามๆเลย
ไปยัง อืมถือเบ็ดจากหลัง
ฮะ
สองหลังถือหลังล่างไหม
เบ็ดสองดวงตี
เออถือถือหลังล่าง
อืม
ข้างในก็บหลุด หลังล่าง เบ็ดไม่เนาะ เออมัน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 
มันมันครับ
โอ้ลูกน้องเขาคือกันจ้ะ ไอ้เป้าร้านมันดอก
หลังนี้ยังคือเก่านะครับผม ปลาบ่กินครับเขียดยังอยู่อยู่ ครับผมหลังนี้มีอาการนะครับ เหมือนปลาจะตี หลุดนะครับผม หลังนี้ปลาบ่กินนะครับ โอ้ตีซื้อตัวเนี่ย เขียดขาดเครื่องเลย หลังนี้ยังอยู่คือเก่านะครับผมอันนี้เป็นเหยื่อกีซ้อนนะครับเปลี่ยนใส่เมื่อคืน ปลาบ่กินครับเขียดยังอยู่
ปลาก็กิน เกี่ยวเขียดไปหมก
หลังนี้กับพี่เก่านะครับ ปลาไม่กิน เขียด คนก็จะเอาเขียดไปหมกต่อแล้วครับนี่
เขียดไม่ได้ เขียดจริงเลยเหรอ
นี่คือเก่าดิ
ต้องเอาเอาไปใส่กันหลัง
เอ้ย นั่งนุ่น
ก็ได้ใส่เรียนแล้ว
บ่ได้ใส่ ใส่ หลังนี้เป็นยังไงเนาะครับเนี่ย โอ้ยหลุด ปลาดึงนะครับ แต่อันบ่อยู่ ครับนี่คือเก่านะครับ เขียดดินน้องแน่งน้องแน่ง หลังนี้ยังคือเก่านะครับผม เมื่อคืนมันถือนกนะฮะ หืม หลังนี่ก็ถือนะครับเมื่อคืนเป็นปลาช่อน ย่างยากนะครับ <laughs> ดินมันลม ยังคือเก่าหลังนี่ นั่นเมื่อคืนนั้นถืองูนะครับนี่
เดี๋ยวมันห่องลูกนก
ครับมีอาการนะครับ ปลาช่อนนะครับถือเบ็ด แต้มสองตอนเช้า บ่ใหญ่ปานใดนะครับผม
ดวงไหนดวงไหน ดวงเดียว ดวงเดียว แต้มต้องแต้ม กินแห้งแท้ตัวเดียวก็ได้
ตัวนี้น้อยได้ยินเสียงตีบุบะบุบะตี ครับเดี๋ยวเบิ้งหลังต่อไปนะครับ หลังนี้เขียดยังคือเก่านะครับ
เดี๋ยวกินเขียดต้องมากัน
ฮะ
ไอ้หมกเขียดนะหมกเขียด
ป่าว่ากินคนกินเองดิ
หมกเนี่ย
หมกเขียด
แม่น หมกแซ่บ อืมแต่ขึ้นมาปี ปีขาดกันน้อง
เขียดยังคือเก่า
โอ้โห
หลังนี้เป็นไงครับมีอาการครับผม แต่ว่าอยู่บ่
นั่นแหละ เป็นหมวก
อยู่บ่ ลองเบิ่งดู
นี่
ว้ายหลุด
เออ
หลุดนะครับ
เนี่ยกี่ซ้อน เอ๊ะ
อีหยังนะครับนี่ ใส่ปลาคือได้อีหยัง กบ
เจ็ดชิก
โอเฉียดชิก โอ้ เฉียดชิกนะครับ
เจ็ดชิกกินเขียด โอ้สวัส
โอ้ยเขียดกินเขียดนะครับ
เป็นกบกูก็ว่าดอก
เขียดกินเขียด น่าจะเป็นกบเนาะ
โอ้ โอ้ จะไปปิ้งซะบ่เหรอ
อืม
อืม
ปล่อยมันนะครับผม เขียด แนวนี้บ่เอาไปนะครับ
สิวเนี่ย
โอ้ยน่าจะเป็นกบดิ ปลาบ่กิน เดี๋ยวนะครับเหลืออยู่สองหลังสุดท้าย
นี่
หลังนี้มีอาการ
ไม่อยู่เลย
ปลาตีเขียดข้างอยู่ถึงต้นไหลอยู่ครับ ก็หลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้าย โอ้ ยังคือเก่านะครับผมเขียดตาย
ท้ายสุดสุดท้าย
ท้ายสุดละ สุดท้าย
เก็บเกียรติไปไม่ว่าหมกก่อน
มาตรงเลงนะครับ
พี่เก็บเลย
ครับสรุปผลนะครับ ยามเบ็ดตอนเช้านะครับผม เช้านี้ถืออยู่สองตัวนะครับผม เป็น ปลาช่อนกับปลาดุกนะครับผม ปลาช่อนน้อยนะครับปลาดุกตัวตัวตัวใหญ่เติบอยู่ครับผม
ถือว่าโอเค
โอเคครับเราก็รวมกับมือคืนนะครับผม
เมื่อคืนสาม
มือคืนสามแต้มเนาะ
ห้า ห้าแต้ม
ครับทั้งหมดคลิปนี้นะครับหาแต้มนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องไทบ้านอบตนะครับผม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ถือว่าหมันหมันอยู่